สวัสดีครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม วันนี้มารีวิวบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ บันไดด้านหลังครับสร้างมันก็เริ่มปูครับผม บันไดตัวนี้ก็ออกโทนลายไม้เหมือนกันนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังจะตัวเดียวกันหมดเลยครับ รวมทั้งระเบียงนี้ด้วยครับ ระเบียงหลังบ้านครับ ระเบียงหลังบ้านเอาไว้นั่งกินตำส้มครับ ให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ตอนนี้ช่างมันก็ปูครับ สร้างหางานเฮ็ดบ่ได้ครับ ฝนตกมาเหลือเกินครับคุณนะ ฝนตกขนาดครับพี่น้องเอ๋ย ท่าทางวันนี้จะไม่รอดแน่ๆครับ ฝนตกใส่ครับ งานด้านนอกจะทำยากนะครับ ช่วงนี้เพราะว่ามันอยู่ในฤดูมรสุมด้วยครับ ปลายฝน ปลายฝนต้นหนาวครับ บางเทื่อตอนเช้าๆครับ กลิ่นอายฝน กลิ่นอายลมหนาวก็พัดเข้ามาครับ กลิ่นของลมหนาวเข้ามาแล้วครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านด้วยครับผม ช่วงนี้ผู้ติดตามน้อยหน่อยครับ แต่ไปใส่มือละ 5 มือละ 10 ครับ เพิ่นไปเบิ่งหมอลำหมดบ่พี่น้องเอ๋ย หรือหน้าฝนบ่ครับ มันยากนำภารกิจนำไฮ่นำนาเพิ่น นี่ครับ ข้าวก็เริ่มออกฮวงแล้วครับ เริ่มถอกแล้วครับ ครับ ข้าวเริ่มถอกแล้วครับพี่น้องเอ๋ย แป๊บเดียวครับ อันนี้ข้าวของพ่อใหญ่เอกครับ นาเราพ่อใหญ่เอกครับ ถ้ามองจากด้านบนนะครับผม เริ่มทำบันไดได้ครับ แต่ว่าเฮ็ดยากนิดนึงครับ เพราะว่าอุปสรรคครับ นี่ครับ อุปสรรคตัวใหญ่นะครับ ทางนี้ก็ครึ้มมากันครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับผม ในห้องน้ำชั้นบนก็ประมาณนี้ครับ พื้นชั้นบนก็สร้างมันก็แค่นี้เอาไว้ครับ ระเบียงด้านหน้าครับ ด้านบนครับผม จะใส่เป็นสีน้ำตาลไปเลยครับ ให้ได้กลิ่นอายของไม้ครับ ก็ดีอีกแบบหนึ่งครับผม บันไดด้านหน้าครับก็ ได้ใหม่ครับ นู่นครับอุปสรรคชิ้นโตครับ ทางในฝนตกครับพี่น้องส่งเสียงเข้ามาบอกกันได้ครับว่าบ้านใดตกแน่บ่ตกแน่ครับอยู่ใกล้อยู่ไกลก็ส่งเสียงเข้ามาได้เลยครับผม นี่ครับโทนส้มซึ่งหลายๆคนบอกว่าสวยบางคนก็ ว่างามครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับของชอบอยู่กับคนที่มักครับ ตรงนี้เป็นทูโทนนะครับอันนี้โซนอาบน้ำครับมีที่วางของให้เรียบร้อยครับด้านหลังครับด้านหน้าด้วยนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับชั้นบนครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมมือน้อยๆของท่านครับ1ไลค์1แชร์1ติดตามของท่านมีความสำคัญกับเรามากครับผม เพราะได้ค่าน้ำมันรถครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับ 0637899666 ครับผม เบอร์นี้มีไลน์นะครับผมเอาไปค้นหาไลน์ดีได้เลยก็ทักเข้ามาคุยกันได้ครับ ถ้ายังไม่อยากคุยก็ส่งไลน์หรือว่าทัก Messenger เข้ามาได้ครับผมใน Facebook ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ทุกช่องทางทั้ง TikTok ด้วยชื่อศรีสะเกษสร้างบ้านหมดเลยครับผม นี่ครับ หมดแต่เสียงงัวห้องบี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 อยู่ครับพี่น้องเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกบ้านแล้วก็ด้านล่างใกล้ๆกันครับผม นี่ครับลงระเบียงด้านหน้านะครับ ก็ปูไว้แบบนี้ครับก็ลองเทียบกันก่อนครับ นะครับบรรยากาศข้างนอกครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้องครับวันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเหลือเกินครับผม บรรยากาศสำหรับไก่ ทั้งไก่ทั้งงัวครับกระตากกระตากครับ นี่ครับแถวนี้ เขาออกห่วงแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับข้าวเริ่มออกรวงแล้วนะครับผม กินลมหนาวก็เริ่มโชยมาแล้วครับ เขาเริ่มออกรวงแล้วครับ ฝนก็ยังบ่ทิ้งช่วงครับ นี่ครับข้าวออกรวงครับ แถบนี่ครับออกห่วงหมดแล้วครับผม ไม่นานคงกลายเป็นสีทองแล้วนะครับ ทุ่งสีทองนะครับ ทั้งบ้านใดไม่เข้าออกห่วงนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับ เล่าสู่กันฟังครับ บรรยากาศเช้านี้ครับ อันนี้คือบ้านน้องอุ๋งอิ๋งหลังจริงนะครับผม เพราะว่ามันมีงานของเราแบบนี้หลายหลังนะครับ บางทีแฟนคลับบางคนมันอาจจะบ่เข้าใจครับ มาแล้วพี่น้องฝนครับ ทางบ้านเจ้าตกบ่น้อพี่น้องเอ๋ย ทางนี้ฝนมาแน่ๆครับ วันนี้คือหย่อนๆลงมาแล้วครับ ฟ้าหย่อนๆลงมาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครึ้มๆดำๆครับ เสานี่เดี๋ยวสิมีการย้ายนะครับ หลายๆคนมันก็ถามอยู่ครับว่าเสาสิย้าย ต้องปรับเข้ากับ บรรยากาศแถวนี้นะครับ จะย้ายไปตรงไหนเดี๋ยวค่อยมาสรุปกันอีกทีหนึ่งครับ ให้เจ้าของบ้านเพิ่นพิจารณานำครับ เพราะว่าเขาก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านเนาะ ส่วนผมเองก็เป็นผู้แสดงครับ เขาแสดงจบแล้ว เพิ่นก็บ้านเขาก็อยู่กับเพิ่นครับ เพิ่นอาจจะชอบอีกด้านใดด้านหนึ่งเราก็ไม่รู้ครับ ต้องถามเขาก่อน ให้เขาเข้าใจงานครับ แล้วมันก็จะง่ายครับ มาแท้ๆพี่น้องเอ๋ย บาดที่นี่ ก็ยังเงียบๆอยู่ครับช่วงนี้ น้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็ทีมงานรถตู้ยังบ่ได้เข้ามาครับ ได้ข่าวว่าจะเข้ามาน่าจะ 11 นะครับ ประมาณนี้แหละครับ วันที่ 11 ครับ เพราะว่าน้องมีงานแสดงที่กันทรลักษ์ครับ ขอให้ฝนฟ้ารีบตกฟ้าวไปครับ ตกแล้วฟ้าวไปครับ เพราะว่า 11 12 แสดงอยู่นี่ครับ ให้งานแสดงราบรื่นครับ บ่ต้องมีฝนครับ ให้ชาวบ้านได้ม่วนๆกันครับ เจ้าภาพเพิ่นก็ได้สิได้ม่วนนำกันครับ นี่ครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับ 0637899666 ครับ คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่าน สวัสดีครับ